สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพาทุกคนมารับชมแนวทางนะคะ ลาวสตาร์วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง วันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเจจะพาทุกคนไปดูวันที่ สิบห้า ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดวันที่ สิบห้า มิดจัดพี่น้องขาหลุดอีกแล้วนะคะทุกคนลาวสตาร์นี้หลุดบ่อยนะคะทุกคนขาสลับมือเข่าสลับมือหลุดได้พี่น้องเจสังเกตดูเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคนจะให้เด่นสามและสองมาแปดเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เลขเด่นประจำวันมาเจ็ดนะคะทุกคนอืมสามกับสองมิดจัดพี่น้องบ่ค่อยเลยนะคะทุกคนค่ะถ้าพี่น้องอยากตามต่อพี่น้องก็ค่อยตามได้เด้อค่ะถ้าพี่น้องบ่อยากตามพี่น้องสามารถเดินผ่านได้เลยสำหรับวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนสำหรับวันที่สิบหกนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะทุกคนค่ะจะได้เด่นอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะเรามาดูความน่าจะเป็นสองค่ะสองแปดแปดสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งค่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะพี่ขาคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่เนาะพี่น้องมือนี้ใจมักหนึ่งแปดแปดหนึ่งพี่น้องมักก็ตามใจได้พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเพื่อ เอฟ ซี จะชอบนะคะบางคู่ก็ได้จับให้บางคู่ก็ไม่ได้จับนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งกับหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่ง เด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสองจับให้เป็นคู่ตัวเด่นพี่น้อง สองหกหกสองถ้าชอบ เอฟ ซี ค่อยตามตามนะคะทุกคนหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งเป็นเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนหนึ่งหนึ่งเป็นเลขเบิ้ลประจำวันถ้าพี่น้องมักพี่น้องชอบพี่น้องตามได้เลยนะคะทุกคนค่ะคนเฮามักบ่คือกันแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ดวงของเฮาล้วนๆนะคะทุกคนค่ะเป็นยังไงคะทุกคนมีคู่ไหนชอบไหมคะชอบตามต่อได้ยาวๆไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกคนพี่น้องมักก็ค่อยตามพี่น้องบ่มักให้พี่น้องเลื่อนผ่านนะคะเด้อง่ายๆพี่น้องค่ะสำหรับแล้วแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคนค่ะวันอาทิตย์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ